เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาต่อกัน ถึงเรื่อง อกุศลกรรม หรือบาปกรรมนี่แหละ อกุศลกรรมและบาปกรรมที่พูดกันไปแล้ว คราวนี้จะมา เอาเรื่อง ฝ่ายกุศลกรรมบ้าง คือกรรมดี คือกรรมดี เราจะไปยกเอาตัวอย่างของ ท่านที่เคยทำกรรมดี ที่เป็นคุณประโยชน์ทั้งประทั้งตัวเองและ ต่อสังคมต่อประเทศ มีเยอะแยะเลย แต่คราวนี้เราจะเข้าใจแจ่มแจ้ง ในเรื่องของเขาไหม ไม่ เราไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นก็จะเอา กุศลกรรมฝ่ายดี ที่อาตมาได้กระได้กระทำเคยกระทำแล้วนี่แหละ จะรู้ดีกว่า <laughs> ไปเล่าของคนอื่น ส่วนเรื่องของคนอื่นก็จะเล่าให้ฟังก็ได้นะในในโอกาสต่อไปก็จะเล่าให้ฟังก็ได้ นะยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ แต่วันนี้เอาเรื่องของอาตมาก่อน ว่าอาตมาเคยทำอะไรดีบ้าง ถ้าบางคนนึกถึงเรื่องที่เคยทำความดีไม่ได้นี่หมดแล้วนะ <laughs> เออ นึกอะไรว่าทำดีอะไรมามั่งว่าอะไรเนี่ยนะนึกไม่ออกเลยนี่ อบายเป็นที่หมายอย่างเดียวเลยนะอบายอย่างเดียวเลยนะ แต่ถ้ายังนึกถึงความดีได้ ระลึกนึกถึงความดีของเราเองได้โอเค นะสุคติเป็นที่หมายแน่นอน คราวนี้เอาเรื่องที่ว่าอาตมาตอนยังอยู่อุตรดิตถ์ มาอยู่ที่วัดดงสาแก้ว ก็ไปหัดเทศนั่นแหละ ก็ปรากฏว่ามันก็ว่างอ่ะเนาะ พระส่วนมากแล้วจะว่างใน ในปกติประจำวันถ้าหากว่าไม่ใช่สำนักปฏิบัติ หรือไม่ใช่สำนักเรียน อันนี้เป็นสำนักแหล่ก็ซ้อมแหล่ท่องแหล่กันไปบ้างแล้วก็ว่าง ก็เห็นพระ ประธานบนหอฉันเนี่ยบนหอฉัน สีก็รู้สึกว่าจะมันก็คงจะคล้ำๆดำๆเหมือนกับพระพุทธรูปทั่วไปที่ ที่เราเห็นนั่นแหละนะถ้าหากว่ามาตั้งไว้นานแล้วก็จะเกิดคล้ำก็จะเกิดดำอาตมาก็ไม่รู้นึกอย่างไรนะ ให้เขาไปซื้อเอาบัตโซมา ใช้ลูกศิษย์ไปซื้อบัตโซมาตลับหนึ่ง ขัด โอ้โห ขัด ขัดไปก็สวยไป ขัดไปก็สวยไปนะ พระรูปนี้ พระองค์นี้นะ พระพุทธรูปองค์นี้นะ สวยมาก เป็นเนื้อทองที่สวยมาก เขาเรียกว่า ทองลูกบวบหรือทองลูกฟักอะไร อาตมาไม่เข้าใจนะ สวยมาก เป็น เป็นเนื้อโลหะ รุ่นเก่าอ่ะ ขัดแล้วสวย พอยิ่งเสร็จทั้งองค์นี้ยิ่งสวยมาก โอ้ ปลื้มใจนะ ปลื้มใจว่าเออเราได้ทำดี รู้ รู้สึกมีความสุขใจพอใจในการที่ว่าเราทำ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้กลับไปดูนานแล้วนะ จะเปลี่ยนสีเหมือนเดิมอีกแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเราเคยทำมาแล้วตรงนั้นสวยนะ สวยมาก ก็ชื่นใจนะ ชื่นใจมาก แล้วตอนนี้ มานึกได้อีกทีก็คือ ตอนที่ทำความดีให้กับคุณแม่ได้สบายใจ แม่จะจบหรือเปล่าเนี่ย วันนั้นสมัยยังเป็นเณรอยู่ สมัยยังเป็นเณรก็ช่วงก่อนสงกรานต์นี่ก็จะลาจากวัดมาเที่ยวบ้าน เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยพระมหาท่านจะให้พระภิกษุสามเณรมารวมกันอยู่ที่วัดทั้งหมด เพราะว่าโยมจะได้ทำบุญส่งน้ำพระกัน ก็พอใกล้ได้เวลากลับเราก็กลับก็ลา ก็ลาสังยาย แล้วก็แม่ สั่งแม่กลับ พอดีเหลือบไปเห็นแม่ พอดีเหลือบไปเห็นโยมแม่ ดูท่าทางท่าทางท่านไม่สบายใจวิตก มีความทุกข์ที่ลูกจะไปจากอีกแล้วเงี้ยนะ ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ มันก็ก่อนสงกรานต์อยู่แล้วเนี่ยวันสองวันก็สงกรานต์แล้วช่วงนั้นมันหน้าแรงอะเนาะดูตรงไหนก็ไม่สดชื่นหรอก ต้นไม้ต้นไร่หญ้าเยอะมันเหี่ยวเฉาไม่สดชื่น ก็เลยไปตักน้ำมาขันหนึ่ง ล้างเท้าให้แม่ ล้างมือล้างเท้าให้แม่ แม่บอกโอ้ยลูกแม่ เสียงคำว่าโอ้ลูกแม่เนี่ย เหมือนอย่างกับความสุขความอบอุ่นทั้งจักรวาลเนี่ยแม่จะมอบให้เราทั้งหมดเลยนะ เรารู้สึกรับรู้สึกถึงความเสียงคำว่าโอ้ลูกแม่ล้างเท้าให้แม่ มือนี่เอื้อมมาจับที่หัวไหล่แล้วนะ ถ้าหากว่ายังเป็นเด็กเมื่อสมัยก่อน ก็คงจะอุ้มเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงให้ชื่นใจอ่ะนะ เรารู้ว่าแม่รับรู้ เรารับรู้ถึงความสุขของแม่ที่เราทำให้อย่างนั้น นึกถึงทีไรก็มีความสุข นึกถึงทีไรก็ อิ่มเอมใจว่าเราได้ทำให้แม่มีความสุขถึงแม้จะเป็นครั้งคราวเล็กน้อย เพราะว่า พอเติบใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่ความจริงแล้วอาตมานี่อยู่กับแม่ตั้ง ตั้งแต่เล็ก เพราะว่าเป็นลูกคนสุดท้องเป็นลูกคนเล็กเขาก็จะติดแม่เป็นส่วนมาก แต่ก็ เป็นกรรมของเราอะนะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน แต่เราก็รับรู้ได้ว่าแม่รักเรามากที่สุด ท่านใดที่มีโอกาส ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ ทำความสุขให้กับพ่อกับแม่คุณจะมีความสุขไปตลอดชีวิต จนสิ้นลมสุดท้าย เอาวันนี้ก็คงจะขอ พักเอาไว้เท่านี้ มันคงจะลงรายละเอียดได้ไปไม่มากกว่านี้หรอกเพราะว่าเวลามันน้อย ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยกันทุกท่านเทอญเจริญพร